ที่สุสานมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานบ้านปากดง อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานมหากุศลเก็บศพไกรญาติล้างป่าช้าครั้งที่หก บรรยากาศตลอดทั้งวันค่ะ มีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ และวันนี้นะคะ ถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อสาธุชนที่มาร่วมงานได้พบกับศพผู้หญิงที่ไม่เน่าเปื่อยในหลุมที่ ห้าร้อยหกสิบสามก่อนที่จะพากันนำร่างขึ้นมาทำความสะอาด แต่งชุดด้วยเสื้อผ้าสีขาว และอัญเชิญร่างไปยังมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมค่ะ เพื่อรอการชาปนกิจต่อไป โดยนายสุรินทร์พัฒนาวิวัฒนพร รองประธานมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน หัวหน้าฝ่ายงานล้างป่าช้า ได้เปิดเผยว่าตามความเชื่อแล้วค่ะ หากพิธีล้างป่าช้าพบร่างนางฟ้า หรือว่าศพที่ไม่เน่าเปื่อย ก็จะถือว่าศพนั้นค่ะเป็นผู้มีบุญมาก เนื่องจากว่าเคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้ขณะมีชีวิต สำหรับการล้างป่าช้าในปีนี้นะคะ ทางผู้จัดงานเจอร่างนางฟ้าสองร่างค่ะ โดยเหตุที่เรียกว่านางฟ้า เพราะว่าศพนั้นนะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่เน่าเปื่อย แต่ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ก็จะเรียกกันว่าเทวดา และหากเป็นเด็กผู้ชายจะเรียกว่ากุมารทอง หากเป็นเด็กผู้หญิงจะเรียกว่ากุมารี ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมค่ะ ก็มีนางฟ้า กุมารทอง และกุมารี ทั้งหมด เก้า องค์ ทั้งนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางมูลนิธิจะทำการปิดป่าช้า ส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ก็จะมีการล้างอัฐิและชาปนกิจในวันที่ สามสิบ เมษายน ที่สุสานมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมบ้านปากดง จึงขอเชิญชวนสาธุชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศลร่วมงานในวันดังกล่าวค่ะ
มีกุศลสร้างบุญสร้างกุศล อย่างแรงเลยอย่างแรงกล้าเลย เราจึงถือว่า ถ้าเราได้นางฟ้าเท่ากับเราได้บุญกุศลอันแรงจากนางฟ้าอีกทีนึงนะครับ
ครับ
ซึ่งใน ซึ่งในจุดนี้เนี่ย กว่าจะได้นางฟ้าเนี่ยเราก็สร้างสมบุญกุศลไว้มากพอสมควร จิตใจเลย สัมพันธ์กันอย่างนี้ครับ
ครับ ปีนี้เจอร่างนางฟ้ากี่ศพกี่ร่างแล้ว
สองร่างครับ
ร่างแรกเป็น
เป็นนางฟ้าเหมือนกัน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับนางฟ้าเนี่ยผู้หญิงนะ
อ๋อนางฟ้าอ๋อ
ถ้าเทวดาเนี่ยก็จะเป็นผู้ชาย
ครับ
ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นกุมารทองแล้วส่วน ถ้าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงก็จะกุมารีนะ
ครับ
ตอนตอนนี้ที่มูลนิธิเราก็มีกุมารทองและกุมารีทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยเก้าองค์นะครับ
ครับ ล้างป่าช้าไปกี่วันแล้วครับ